สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่เอ่อใกล้ตัวเรามาก ๆ เลยนะคะ ภัยไซเบอร์โดยเฉพาะพวกแก๊ง call center การหลอกลงทุนออนไลน์ที่ระบาดหนักมาก ข้อมูลที่เรามีวันนี้จะพาไปดูเอ่อกฎหมายใหม่ค่ะ พระราชกำหนดมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีฉบับที่ สอง พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่เพิ่งเริ่มใช้เนี่ยแหละค่ะ เราจะมาดูกันว่ากฎหมายนี้จะเข้ามาช่วยแก้เกมได้จริงแค่ไหนกันค่ะ
ครับ ประเด็นสำคัญเลยนะ ที่หลายคนสนใจมากๆก็คือ โอกาสที่ผู้เสียหายเนี่ยจะได้เงินคืนเร็วขึ้น คือกฎหมายนี้มันเปลี่ยนกระบวนการไปเลยครับ จากเดิมที่ต้องเออไปฟ้องศาลเอง มันใช้เวลานาน ซับซ้อน ตอนเนี้ยมันมีกลไกใหม่เข้ามาแทนที่รวดเร็วกว่าเดิมเยอะครับ
อ๋อ น่าสนใจมากค่ะ ไม่ใช่แค่เพิ่มโทษเฉยๆ แต่เหมือนสร้างระบบใหม่ขึ้นมาเลย อย่างเรื่องคืนเงินเร็วขึ้นที่ว่าเนี่ยค่ะ กลไกมันทำงานต่างจากเดิมยังไงคะ
หลักๆ เลยก็คือการให้อำนาจปปงครับ ซึ่งเป็นหน่วยงานเรื่องเส้นทางการเงินอยู่แล้วนะ ให้เข้ามาตรวจสอบแล้วก็สั่งคืนเงินให้ผู้เสียหายได้โดยตรงเลย ในบางกรณีนะครับ ก็คือลดขั้นตอนทางศาลลงไปได้เยอะมากทำให้การช่วยเหลือมันเร็วขึ้นจริง ๆ ครับ
โห การให้ปปงเข้ามาจัดการโดยตรงได้เลยนี่ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะคะ และนอกจากเรื่องคืนเงิน มีอะไรอีกที่เป็นเอ่อหัวใจหลักของกฎหมายฉบับนี้คะ
อีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือการขยายความรับผิดชอบครับ ขยายไปที่ผู้บริการต่างๆ นะ ทั้งธนาคาร ค่ายมือถือหรือแม้แต่พวกแพลตฟอร์มออนไลน์ คือทุกคนต้องมีมาตรฐานในการป้องกันตัวเองด้วย ถ้าปล่อยปละละเลย แบบว่าไม่ระวังเกิดช่องโหว่ให้มิจฉาชีพใช้ประโยชน์ได้เนี่ย ก็อาจจะมีโทษปรับ หรือเอ่ออาจจะถึงขั้นจำคุกได้เลยครับ อันนี้เป็นการผลักดันให้เอกชนต้องเข้ามาช่วยป้องกันอย่างจริงจังมากขึ้น
ฟังดูเป็นการยกระดับความรับผิดชอบครั้งใหญ่เลยนะคะ แต่ว่าการบังคับใช้จริง ๆ กับสถาบันการเงินใหญ่ ๆ หรือค่ายมือถือเนี่ย มันมันจะมีแรงต้านหรือมีช่องให้เลี่ยงไหมคะ
เป็นคำถามที่ดีครับ คือกฎหมายวางโทษไว้ก็จริงนะ แต่ในทางปฏิบัติก็ต้องดูเรื่องการกำกับดูแลที่เข้มแข็งด้วย แต่ว่ากฎหมายนี้ก็สร้างกลไกกลางขึ้นมาอีกอย่างครับ คือศูนย์ต่อต้านอาชญากรรมไซเบอร์ หรือศปอท ที่เรียกกันสั้นๆว่า เอ โอ ซี ศูนย์นี้แหละครับ จะเป็นเหมือนศูนย์กลางรับแจ้งเหตุ แล้วก็ประสานงานสั่งอายัดบัญชีหรือธุรกรรมที่สงสัยได้ทันทีเลย ซึ่งอันเนี้ยเป็นอำนาจใหม่ตามกฎหมายเลย ไม่ต้องรอคำสั่งศาลเหมือนเมื่อก่อนแล้วครับ
อ๋อ การอายัดได้ทันทีไม่ต้องรอศาลนี่น่าจะช่วยตัดวงจรเงินได้เร็วกว่าเดิมมากๆเลยนะคะ แล้วปัญหาคลาสสิกเลยค่ะ พวกบัญชีม้า ซิมผี กฎหมายนี้จัดการยังไงบ้างคะ
จัดการเข้มขึ้นเยอะครับ คนที่รับจ้างเปิดบัญชีม้า หรือแบบว่ายอมให้เอาชื่อไปซื้อซิมให้มิจฉาชีพใช้เนี่ย มีโทษชัดเจนเลยทั้งจำทั้งปรับ ถือเป็นความผิดโดยตรงเลยครับ นอกจากนี้เนี่ยค่ายมือถือเองก็ถูกกำหนดให้ต้องมีระบบคัดกรองพวก เอส เอ็ม เอส หลอกลวง หรือข้อความชวนลงทุนแปลกๆ แบบเชิงรุกด้วย
โอ้โห เรียกว่าพยายามอุดช่องโหว่ตั้งแต่ต้นทางยันปลายทางเลยนะคะ แล้วสำหรับคนทั่วไปล่ะคะ ถ้าสมมุติว่าพลาดไปแล้วตกเป็นเหยื่อไปแล้วจริง ๆ ต้องทำยังไงบ้างตามขั้นตอนใหม่นี้คะ
ความเร็วครับสำคัญที่สุด อย่างแรกเลยนะ รีบแจ้งธนาคารที่เกี่ยวข้องทันทีเลย เพื่อขอให้ระงับบัญชีปลายทางชั่วคราวก่อน ซึ่งอันนี้ต้องทำภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะครับ
เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะคะ
ใช่ครับ แล้วจากนั้นก็ต้องไปแจ้งความกับตำรวจภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเหมือนกัน พร้อมกับรวบรวมเอกสารหลักฐานให้ครบเลยครับ เช่น บัตรประชาชน สลิปโอนเงิน หลักฐานการคุยกับมิจฉาชีพ แชท เบอร์โทร อะไรพวกนี้ ใบแจ้งความ แล้วก็เอกสารร้องขอคืนเงินครับ
ขั้นตอนชัดเจนดีค่ะ แต่แน่นอนว่ากันไว้ดีกว่าแก้เนาะ มีคำแนะนำเรื่องป้องกันตัวไหมคะ เห็นในข้อมูลพูดถึงเรื่องการยืนยันตัวตนสองชั้นด้วย
ใช่ครับ การป้องกันตัวเองนี่แหละ เกราะที่ดีที่สุดเลย เริ่มจากเบสิกเลยครับ ตั้งรหัสผ่านให้ซับซ้อน เดายากๆหน่อย และที่สำคัญมากๆเลยคือ เปิดใช้งานการยืนยันตัวตน สอง ชั้น หรือ ทู เอฟ เอ ครับ ข้อมูลก็ชี้เลยนะว่า วิธีนี้ช่วยลดความเสี่ยงจากการถูกแฮ็กได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลย
โห เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ครับ โดยเฉพาะถ้าใช้แอปยืนยันตัวตน มันจะปลอดภัยกว่าแบบ เอส เอ็ม เอส นะครับ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นี่สูงมากจริง ๆ ค่ะ แสดงว่า ทู เอฟ เอ นี่สำคัญมากจริง ๆ แล้วเรื่องอื่น ๆ ล่ะคะ อย่างการคลิกลิงก์แปลก ๆ หรือพวกข้อเสนอที่ดูดีเกินจริง
ต้องมีสติตลอดเวลาครับ ก่อนจะคลิกลิงก์อะไรแปลกๆ เนี่ย ดู ยู อาร์ แอล ก่อนเลย ต้องเป็น เอช ที ที พี เอส แล้วก็มาจากแหล่งที่น่าเชื่อถือจริง ๆ อย่าไปดาวน์โหลดไฟล์แนบจากอีเมล หรือข้อความที่เราไม่รู้จัก แล้วก็ให้ระวังมากๆกับข้อเสนอที่มันฟังดูดีเกินจริงไป หรือพวกที่เร่งรัดให้เราตัดสินใจเร็วๆ รวมถึงการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวบนโซเชียลมีเดีย อันนี้ก็สำคัญ ต้องตั้งให้เข้มงวด อย่าไปเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวโดยไม่จำเป็นครับ
สรุปได้ว่ากฎหมายใหม่นี้พยายามพลิกเกมจริง ๆ นะคะ เปลี่ยนจากเดิมที่ผู้เสียหายอาจจะต้องไปวิ่งเต้นต่อสู้คดีเอง มาเป็นระบบที่ภาครัฐแล้วก็ผู้ให้บริการเข้ามามีบทบาทเชิงรุกมากขึ้น เน้นการทำงานร่วมกันแล้วก็ความเร็วในการหยุดความเสียหายให้ได้
ใช่เลยครับ มันคือการเปลี่ยนวิธีคิดครั้งสำคัญเลยนะ ที่ต้องอาศัยการประสานงานข้อมูล แล้วก็ปฏิบัติการระหว่างหลาย ๆ หน่วยงาน ทั้งปปง กสทช ตำรวจ ดี เอส ไอ ธนาคาร แพลตฟอร์มต่าง ๆ คือต้องเชื่อมกันหมดอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปราบปรามให้ได้จริง ๆ ครับ
ก็ถือเป็นความหวังใหม่ในการต่อสู้กับภัยไซเบอร์นะคะ ทิ้งท้ายนี้มีประเด็นอะไรที่น่าสนใจให้เราลองขบคิดกันต่อจากข้อมูลทั้งหมดนี้ไหมคะ
ครับ สิ่งที่น่าคิดตามต่อก็คือ แม้ว่ากฎหมายจะวางโครงสร้างการประสานงานที่ดูเหมือนจะดีมากครอบคลุมไว้แล้วนะ แต่ว่าในโลกความเป็นจริงเนี่ย การเชื่อมโยงข้อมูลการสั่งการ ระหว่างหน่วยงานที่มันหลากหลายมาก ทั้งรัฐ ทั้งเอกชน ซึ่งแต่ละที่ก็อาจจะมีวัฒนธรรมองค์กรมีระบบงานที่ต่างกันไป มันจะสามารถทำงานร่วมกันได้แบบราบรื่น แล้วก็เร็วพอที่จะตามให้ทันพวกกลโกงของมิจฉาชีพได้จริงไหม เพราะพวกนี้มันปรับเปลี่ยนตัวเองตลอดเวลาจริง ๆ ครับ อันนี้แหละคือความท้าทายสำคัญมาก ๆ ในการนำกฎหมายนี้ไปปฏิบัติให้เกิดผลจริงครับ